สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะมาสอนวิธีการการสร้างคุณลักษณะและตัวแปรสินค้านะคะ วิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ โดยลักษณะและตัวแปรสินค้านะคะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย เดี๋ยวลูกแก้วจะขอยกตัวอย่างจากตัวสินค้าที่ลูกแก้วมีอยู่แล้วนะคะ ในตัวระบบ อย่างเช่นยกตัวอย่างรายการสินค้าเสื้อแจ็คเก็ต BEECY โดยที่ตัวแปรและคุณลักษณะสินค้าเนี่ยเราสามารถมาดูได้ที่ Attribute และ Variant ตรงนี้นะคะ แท็บที่สองของตัว Master Data ของสินค้า ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ การขายเสื้อเนี่ยก็จะมีสีมีไซส์เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกใช่ไหมคะ สีและไซส์เนี่ยแหละค่ะเรียกว่าคุณลักษณะสินค้า เมื่อเสื้อนะคะที่มีสีและไซส์ต่างๆเนี่ยเอามารวมกันนะคะ โดยที่มีสีเนี่ยสองแบบ ไซส์มีสามแบบสามคูณสองจะได้หก แปลว่าเราจะมีตัวแปรทั้งหมดหกตัว หรือเรียกว่าหก variant นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ตรงนี้ ถ้าเราคลิกเข้าไปด้านในเราก็จะเห็นเลยว่าเรามีเสื้อแจ็คเก็ตแบบสีดำไซส์ เอ็กซ์ เอส ดำไซส์ S ดำไซส์ M แล้วก็ตามข้อมูลที่เราได้ใส่ไปเพิ่มเติม นี่นะคะก็จะเป็นภาพรวมเบื้องต้นของคุณลักษณะสินค้าและก็ตัวแปรนะคะ ทีนี้นะคะวิธีการสร้างคุณลักษณะอื่นๆเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวลูกแก้วพาไปดูค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าที่โมดูล Inventory เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าคลังสินค้า ไปที่ Configuration หรือว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม เลือก Attribute นะคะ หรือตัวคุณลักษณะสินค้าของเรา สามารถกด New ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถมาตั้งชื่อคุณลักษณะสินค้าของเรานะคะ เดี๋ยวในเคสนี้นะคะ ลูกแก้วจะตั้งชื่อเป็นคำว่าห่อ หลังจากตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ตัวระบบเนี่ยจะให้เราเลือกว่าเราค่ะต้องการให้ระบบนะคะ สร้างตัวแปรสินค้าอย่างไร แบบแรกนะคะ instantly หรือว่าสร้างทันที หมายความว่าหลังจากที่เราสร้าง product ของเราแล้ว เลือกคุณลักษณะไม่ว่าจะห่อสีไซส์ต่างๆนะคะ เรียบร้อยแล้ว ตัวระบบจะสร้างตัวแปรก็คือคูณให้ทันทีนะคะ แล้วก็จะได้ตัวแปรออกมาตามจำนวนที่เราได้ตั้งไว้นะคะ สอง dynamically นะคะ หมายความว่าระบบจะสร้างตัวแปรให้ก็ต่อเมื่อนะคะ มี เอส โอ หรือว่า พี โอ สร้างขึ้นมา ระบบถึงจะสร้างตัวแปรให้ และสุดท้าย never ก็คือไม่ต้องสร้าง ซึ่งโดยปกติแล้วเราเนี่ยจะเลือกอยู่แบบแรกหรือไม่ก็แบบที่สอง หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ให้เรามาใส่ค่านะคะว่าคำว่าห่อของเราเนี่ยมีแบบไหนบ้าง เช่น เล็ก กลาง ใหญ่แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นกดเซฟได้เลย โอเคค่ะ ทีนี้เราจะกลับไปที่การสร้าง Product ของเราขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะ เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ในเคสนี้นะคะ ลูกแก้วจะสร้างสินค้าเป็นสมุนไพรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือก Attribute ได้เลยนะคะ ก็คือแท็บที่สองเหมือนเดิม แล้วก็มาเลือกห่อของเรานะคะ ตัวระบบเนี่ยก็จะถามเรานะคะว่ารูปแบบห่อเนี่ยของสินค้าสมุนไพรเรามีแบบไหนบ้าง ถ้ามีทั้งสามแบบแล้วก็เลือกมาทั้งสามแบบเลยนะคะ ถ้าหากเรามีเพิ่มอีกในกรณีที่แบบเราไม่ต้องการกลับไปคีย์ที่หน้าของห่อแล้ว เราก็สามารถมาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นห่อจัมโบ้ แล้วก็กด create แปลว่าตอนนี้นะคะ จากเดิมเรามี สาม ตัวแปรนะคะ ตอนนี้เราจะมี สี่ ตัวแปรแล้วนะคะ หลังจากนั้นกด save เราจะเห็นนะคะว่าตัวระบบเนี่ยสร้าง Smart Button ขึ้นมาเพิ่มเติม หนึ่ง ปุ่มนะคะ จะเป็นปุ่ม variant นะคะ เหมือนที่เราเห็นในตัวอย่างก่อนหน้านั้นเลย แต่ในเคสนี้เนี่ยเรามีคุณลักษณะแค่แบบเดียวก็คือแบบห่อนะคะ ซึ่งต่างจากเสื้อที่มีทั้งไซส์และสีนะคะ ตัวนี้ก็เลยจะมี สี่ ตัวเท่านั้นนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าถ้าคลิกเข้ามาหน้า variant แล้วเนี่ย ตัวระบบก็จะแสดงข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาขาย cost หรือแม้กระทั่ง quantity on hand ของเรานะคะ นอกจากนี้เราสามารถไปกำหนดพวกรหัสหรือว่าใส่ คิว อาร์ code หรือแม้กระทั่งน้ำหนักปริมาตรได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วย เช่น ถ้าเป็นห่อกลางให้มีราคาขายเพิ่มเติมมาบวก ห้า บาทแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นห่อใหญ่เนี่ยก็บวก สิบ บาทอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถกำหนดได้หมดเลย ซึ่งการกำหนดแบบนี้ค่ะ จังหวะที่เราไปเปิด sale order หรือว่าใบสั่งขายเนี่ย หากสินค้าตัวนี้ราคา สิบ บาท ตัวระบบก็จะไปบวกเพิ่มให้อีก ห้า บาท ถ้าลูกค้าสั่งเป็นไซส์ห่อกลางแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการการตั้งค่าคุณลักษณะและตัวแปรสินค้าอย่างง่ายๆในระบบ BEECY ค่ะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย